สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพามาชิมบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่โรงแรมเบิร์กเล่ประตูน้ำค่ะ ตอนนี้เขากลับมาเปิดไลน์บุฟเฟ่ต์กันแล้วนะคะ เป็นทุกเย็นวันศุกร์เสาร์นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจัดเต็มกันยังไงบ้างค่ะ เริ่มที่ไลน์ซีฟู้ดก่อนเลยนะคะ แน่นๆเน้นๆนะคะ ปูขาปูอลาสก้านะคะ กุ้งนะคะ หอยแมลงภู่นะคะ ปูม้าหอยหวาน หอยตลับนะคะ ตรงนี้นะคะไปตักได้เองไม่อั้นเลยนะคะ พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ สีเขียวสีแดง แล้วก็จะมี station ของอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นซูชิซาชิมินะคะ ไปตักเองได้นะคะ แล้วก็จะเป็นไฮไลท์ก็คือเมนูปรุงมาเสิร์ฟด้วยการสแกน QR code ที่โต๊ะแล้วสั่งได้เลยนะคะ เช่น ซูชิวากิว ซาชิมิรวม ฟัวกรา สปาเกตตี้ปรุงร้อน สเต็กต่างๆนะคะ สเต็กซี่โครงหมู อันนี้จะเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ ดูดีมากอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งแม่น้ำเผานะคะ จะมาเสิร์ฟ portion ละ 2 ตัวนะคะ เมนูหอยนางรมที่ปรุงแล้วนะคะ สเต็กไก่ สเต็กหมู สเต็กแกะนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเมนูที่บอกนะคะ สแกนแล้วสั่งได้เลย ทีนี้ส่วนที่เหลือก็คือจะเป็นเมนูที่ไปตักได้เอง เช่นซาลาเปา ขาแกะนะคะ แล้วก็จะมีพิซซ่าข้าวผัด หอยนางรมสดอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะ เราก็ได้ทั้งไปตักมาแล้วก็ไปสั่งมานะคะ มาเริ่มกินฟินๆกันเลยค่ะกับซีฟู้ดเน้นๆกันก่อนเลยนะคะทางกุ้งแม่น้ำปูม้าปูอลาสก้าค่ะ อิ่มแล้วก็ห้ามพลาดของหวานที่นี่นะคะ เขาเสิร์ฟเป็นแบบเหมือนกับ à la carte เลยนะคะ เราสั่งได้นะคะ ดูดีมากแล้วก็อร่อยมากด้วย แล้วก็ไอศครีมค่ะ ประทับใจเมนูนี้มากเลยอะข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ไอศครีมกะทินะคะ อย่าลืมมาจัดกันที่โรงแรมเบิร์กเล่ประตูน้ำค่ะ